วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์พราวเองกับการทดลองที่ไม่ได้ทำมานานมาก การทดลองนี้ก็มีอุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่างนั่นเอง เราก็จะทำการทดลองลูกโป่งยักษ์นั่นเอง อุปกรณ์ลูกโป่ง แค่นี้แหละ แล้วก็ เหรียญบาท แค่นั้นจริงๆอ๋ออีกอย่างลมหายใจของเรา โอเค ถ้าเราพร้อมไปแล้วก็จะนำเหรียญใส่เข้าไปในลูกโป่งเลยนะ เหรียญนะ สิ่งที่เราจะทำให้สำเร็จก็คือ แล้วเราต้องเป่าเราใส่เข้าไปก่อนให้ได้ก่อน แล้วก็เป่าให้มันใหญ่แล้วเมื่อเป่าให้ใหญ่ ปุ๊บแล้วค่อยๆปล่อยลมออก ให้เหรียญมันมาอุดนั่นเอง ให้ลมมันไม่ออกมานั่นเองแล้วก็จะเป่ากันเลย <laughs> โอเคแล้วก็จะไปเป่ากันเลย ให้ฟังอย่างตั้งใจนะทุกคน